สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับพี่พี่นานา เอฟ ซี ท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับสิมีภารกิจใหม่นะครับผม ปวดประสาทพี่น้องครับ เหตุงานแนวนี้นะครับ หลังจากขุดแล้วนะครับขุดแล้วมันเหลือนะครับเพิ่นว่าให้จงท่อไว้นะครับผม ท่อนะครับไอ้ เพิ่นว่าบ่ให้เอาออกนะครับเว้าไปเว้ามาว่าให้เอาออกนะครับผม ได้มีภารกิจนะครับ ไอ้ลงไปเอานะครับ ไอ้ท่อนะครับที่มันอยู่ในน้ำนะครับที่ตอนแรกก็ขุดดีๆแหละครับว่าสิบ่ได้เอาออกเนาะเพิ่นว่าบ่ให้เอาออกนะครับ วันนี้ก็ได้มาเอาออกครับผม เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับ นี่ครับผม ตอนแรกบ่ให้เอาออกนะครับ ตอนขุดที่แรกนะครับทิวเก่ามันก็นี่แหละครับ นี่นะครับ บัดพับเป็นขั้นมาแล้วนะครับผม เอาขึ้นแล้วแต่งเก็บเรียบร้อยนะครับ วันนี้ว่าให้เอาออกนะครับอันนี้หนึ่ง สอง สามนะครับ ภารกิจของเฮานะครับเอาขึ้นผู้เดียวนะครับ มาเบิ่งนะครับว่าสิ ใส่เวลาโดนบ่นะครับท่อก็อย่าให้แตกนะครับให้เอาขึ้นมานะครับ ให้เอาขึ้นมาไว้นะครับเพิ่นสินับท่อนะครับผม นี่แต่งแล้วมื้อเช้านี่ครับอันนี้แต่งแล้วแต่หลายมื้อนะครับฝนตกใส่นะครับ ซึ่งมื้อเช้าผมก็เข้ามาเขามาเฮ็ดตัวนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วกำลังสิออกไปนะครับสร้างเขามานะครับว่าให้เอาออกนะครับ ให้เอาก้อนนี่ออกนะครับมันเป็นท่อนะครับของไอ้ อีกหน่วยงานหนึ่งนะครับผม ว่าสิบ่ได้เอาออกนะครับก็ สิได้เอาออกนะครับ ดินก็เต็มขั้นแล้วพี่น้อง สิได้ถอยออกมาจังได ก็ว่าสิเปิดนี่นะครับเปิด ออกไว้พุ่นนะครับก็สิเอาตัวนี้เขามาแทนนี่นะครับผมเพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวเนาะ เฮ็ดขั้นเดียวครับผม ถ้าเฮ็ดสองขั้นก็น่าสิถอยออกมาขั้นหนึ่งยืนอยู่เทิงขั้นหนึ่งลงไปเอานะครับ นี่เฮ็ดขั้นเดียวนะครับก็สิได้เปิดตัวนี้ออกก่อนนะครับเปิดขั้นมองรถยืนนี่นะครับออกแล้วก็สิเอาตัวนี้มาแทนนี่ไว้นะครับผม เพราะว่าเฮ็ดขั้นเดียวครับผม ไปเบิ่งนำกันครับผม มาครับผมเริ่มเปิดนะครับเปิดขั้นออกก่อนนะครับ มาเอาตัวกลางออกก่อนนะครับผม เริ่มเปิดขั้นออกก่อนนะครับไปจังสิขุด เอาทอตัวทอขึ้นมาแทนนะครับ ตัดขั้นออกก่อนนะครับ ยาวๆเลยครับงานนี้ นี่แหละครับผมถ้าว่า บ่แล้วเทื่อเดียวนะครับมันก็ เฮ็ดยากนะครับถือว่างานแก่มันเฮ็ดยากนะครับ ถ้าเอาออกแต่แรกนะครับมันก็สิง่ายนะครับเพราะว่าดินมันสิอยู่ในเนื้อเดียวกันอยู่นะครับก็สิถอยออกมาเบิดเลยนะครับ ทีนี้เว้าทีละอย่างนะครับมันก็เลย งานงอกนะครับเป็นงานแก่นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเฮ็ดยากนะครับ เฮ็ดผู้เดียวซ้ำพี่น้องบาด นะครับแล่นขึ้นแล่นลงนะครับ มันก็เลย สิได้ใช้เวลานะครับหลายมื้อนะครับมื้อละจุดนะครับคิดว่านะครับมื้อละอันนะครับ มื้อละจุด คิดว่าน่าจะได้นะครับผม เดี๋ยวสิเบิ่งกันยาวๆนะครับจนแล้วพุ่นละครับผม ไปติดตามนำกันนะครับผม ก็ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนะครับก็ มีนี่ก็คอมเมนต์ คุยกันได้นะครับผม สำหรับสายขุดนะครับสายขุดสายจกเฮานะครับอาชีพเดียวกันนะครับผม ก็เว้าคุยกันได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำแน่นะครับผมอาจจะสั้นแน่นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ การถ่ายผมมัน บ่ค่อย มาตรฐานนะครับผม เวลารถอันนี้มันก็สั่นนะครับใส่โทรศัพท์นะครับมันบ่มีกันสั่นนะครับผม ไปครับผมรับชมกัน ติดตามเบิ่งนำกันนะครับผมยาวๆ ครับหลังจากที่ เฮาเปิดแล้วนะครับ เปิดหน้าดินออกเปิดขั้นออกนะครับผม ก็ ว่าสิลงมาข้างล่างนะครับ นี่ครับ ลงมายืนอยู่นี่นะครับก็สิเบี่ยงออกมานะครับ เดี๋ยวผมหันกล้องให้เบิ่งนะครับ นี่ครับผม เปิดออกแล้วนะครับ นี่ คิดว่าน่าจะพอนะครับสำหรับ พื้นที่เฮาสิวางดินนะครับโยนมานี่นะครับผม โยนมาแทนไว้อยู่นี่นะครับเอาตัวนี้ โยนมาแทนไว้นะครับ ตัวนั้นก็สิสะทิ่มนะครับสะไว้หลังคันนะครับผม เฮ้ยเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ก็หลายเติบนะครับดิน นี่ครับผม ก็สิมายืนอยู่นี่นะครับก็สิโยนออกไปพุ่นนะครับเลิกเติมนะครับนี่ประมาณสี่เมตร ห้าสิบได้อยู่นะครับผม ตัวนั้นที่ อยู่ข้างล่างพี่นะครับการกู้ก็สูงสูงบาดนี่ สิได้ซับลงนะครับเพื่อเอารถลงไปไปยืนไปกู้ขึ้นมานะครับผมน้ำก็ แตกใส่แล้วพี่น้อง นี่นะครับเก็บเรียบร้อยนะครับแต่ว่า <laughs> เปิดเมื่อว่าให้เอาขึ้นนะครับก็ต้องเอาขึ้นนะครับผม นะครับ สิเดี๋ยวเอารถลงมานะครับข้างล่างนะครับนั่นอีกจุดหนึ่งนะครับสามจุดนะครับทั้งหมดจะเอาขึ้นนะครับ ไปครับผม ลุยกันต่อ นะครับเสียเอารถลงมาข้างล่างนะครับ ลงมายืนล่องขุดออกมาเบิ่งนะครับมางัดท่อออกนะครับเอาท่อออกก่อนนะครับอันดับแรก เอาท่อขึ้นก่อนนะครับ ไปครับผม หลังจากที่ลงมาแล้วนะครับ มาอยู่ข้างล่างนะครับก็สิ ต้องว่างหมากให้ดีครับพี่น้อง พยายามมาว่างหมากนะครับ ผมสิเดินหน้า กัดกินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ พยายามสิบ่ขยับรถหลายนะครับ เพราะว่าอยู่ผู้เดียวนะครับมัน จังบ่ได้แล่นขึ้นแล่นลงนะครับสิพยายาม โยนดินนะครับให้มันได้ไกลที่สุดนะครับ กัด กินเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับก็สิเกาลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอยู่ขั้นเดียวนะครับถ้าว่างหมากบ่ดีนี่ก็ สิเสียเวลานะครับแล่นขึ้นแล่น โดดขึ้นโดดลงนะครับ เพราะว่าดินมันสิอั้นเจ้าของนะครับข้างหลัง ก็เลยต้อง กัด ตักเดินหน้านะครับ ขุดเดินหน้าเข้าไปนะครับถ้าสิไปขุดจากข้างในออกมานะครับมันก็โยนดินได้บ่ไกลนะครับ มันสิได้กลับออกมาถอยออกอีกนะครับเพราะว่าผมคิดว่าดินมันสิหลายเติบอยู่นะครับอยู่นี่ ก็เลยต้องกินเดินหน้านะครับเอา ตักข้างหน้ามาโยนข้างหลังให้ได้ไกลที่สุดนะครับ จังสิบ่ได้ขยับหลายเทื่อนะครับผม ก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับผม ครับผมหลังจากที่เฮา ขุดนะครับไปได้ประมาณจัก สามชั่วโมงนะครับผมก็ บ่เบิดนะครับเอาขึ้นบ่เบิดบ่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็ เป็นเวลาห้าโมง สี่ห้าโมงแล้วนะครับสี่โมงสี่สิบหกนาทีนะครับตอนนี้เพราะว่าผมสิเลิกห้าโมงนะครับเพราะว่าต้องย่างกลับแคมป์นะครับ ก็ไกลพอสมควรอยู่นะครับผม น้ำมันเฮาก็สิเบิดนะครับผม น้ำมันเหลืออยู่ขีดหนึ่งนะครับ เกิดสำหรับหม่องขุดนะครับ เกิดขึ้นเกือบเบิดนะครับผม เหลืออยู่แค่นี้นะครับผมเหลือแต่อยู่หน้าสโลปนะครับ ให้เฮาขุดขึ้นมานะครับ เอาดินขึ้นมากองไว้นี่นะครับ ครับผม เกือบเบิดนะครับ ก็เดี๋ยวมื้ออื่นก็จังลุยกันต่อนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ย่างกลับครับนะครับผม ก็มื้ออื่นจังลุยกันอีกครับผมว่าสิแล้ว จักโมงนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับมื้อที่สองนะครับของการทำภารกิจนะครับภารกิจกู้ ดินอยู่ข้างล่างนะครับกู้ดินท่อนะครับผม มื้อที่สองนะครับผม มื้อแรกนะครับเฮาก็เฮ็ดได้ นะครับ ประมาณนี้ครับผมมันเหลือส่ำนี้นะครับ มื้อที่แรกนะครับที่เฮาขุดไปนะครับบ่แล้วนะครับ ก็มาเบิ่งกันนะครับมื้อนี้ว่า ก็สิเอาตัวนี้นะครับมื้อนี้กับสิไปเอาตัวนั้นนะครับ ให้มันแล้วนะครับ มื้อนี้ ว่าสิได้บ่นะครับผม นี่นะครับ มื้อที่สอง ของการทำภารกิจนะครับ กู้ดินนะครับ อันนี้ก็คงสิเป็น มื้อหลังแหละครับผม ให้แล้วตัวนั้นก่อนนะครับแล้วตัว ว่าสิเอาตัวนั้นก่อนนะครับ จังสิมาเอาตัวใหญ่นะครับ ตัวอยู่กลางน้ำนะครับ ก็มาเบิ่งกันครับผมก็ตอนนี้ก็ย่างมาฮอดหน้างานแล้วนะครับ ครับเบิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับไอ้ตัวเหลือนะครับมื้อเฮาขุด มื้อที่แรกนะครับผมก็มาซ้ำมื้อนี้นะครับมื้อที่สอง ก็เบิดแล้วครับพี่น้อง เฮาก็สิเฮ็ดหยาบๆไว้นะครับผมถ้าแต่งเทื่อเดียวนะครับ ถ้าแต่งพร้อมกันนะครับเบิดซุอันนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้มันเบิดก่อนนะครับผม นี่ครับผม เอาขึ้นมาก็ปิดคันเรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องนั้นเดี๋ยวผมสิสะออกนะครับสิสะ เอาออกทางข้างนะครับก็สิดึงเอาแต่แนวคันนะครับผม นี่นะครับสำหรับส่วนที่เราเอาขึ้นมานะครับ ล็อกมันล็อกน้อยๆนี่นะครับก็เหลืออีกพุ่นนะครับเหลืออันใหญ่นะครับ อยู่ข้างล่างพุ่นนะครับ วันนี้ก็ต่อไปนะครับก็ว่าสิเอาตัวนี้นะครับผมอยู่ท้ายรถ เพราะว่ามันสิเอาง่ายนะครับผมเฮ็ดคันเดียวนะครับก็สิค่อยๆเฮ็ดเอานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิ ว่าสิปิดคลิปนะครับไว้เพียงส่ำนี้นะครับถ้าสิถ่ายเบิดซุอันนะครับก็คือสิคลิปก็สิยาวเกินไปนะครับก็สิ คลิปนี้ก็ขอ ปิดคลิปนะครับไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ